ชาวราศีกุมนะครับ ดวงในครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตามกันด้วยนะครับผม กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ติดตามกันนะครับผม ใบแรกขึ้นมานะครับเป็น Three of Wands นะโอ้โห การงานครึ่งปีหลังนะครับ มีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้เลือกสรรเพียบเลย หรือใครลงทุนลงแรงอะไรไปนะครับ ก็อยู่ในช่วงที่บุกเบิกแล้วกำลังเป็นไปด้วยดีนะครับมีงานให้ท่านทำหลายอย่างนะครับ บางคนทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างหรือสองอย่างขึ้นไปประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากแต่อาจจะเหนื่อยในช่วงหลังนี้ที่เป็นเรื่องครึ่งปีหลังนี่คือจากสถานการณ์ช่วงปีแรกอาจจะหนักๆแล้ว ช่วงปีหลังนี้เป็นการบุกเบิก เรื่องราวการงานของท่านอย่างเต็มที่เลยนะครับ ชาวราศีกุมนะครับ เพราะฉะนั้นลุยให้เต็มที่ใส่เกียร์เดินหน้าให้เต็มร้อยนะครับสำหรับความรักเอง ก็ยังส่วนมากจะเจอคนไกลๆนะพบคนต่างถิ่นต่างแดนหรือคนไกลนะครับคุยกันทางแอปพลิเคชันออนไลน์นะครับทางเฟซทางแชทอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับ ซึ่งก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ส่วนมากจะเน้นหนักเรื่องการงานเนาะ ที่ท่านทำงานหนักบางคนก็คาดหวังเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับคาดหวังการโปรโมทนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ ซึ่งก็มีเกณฑ์นะครับว่าบางคนเนี่ยทำงานหนักๆเนี่ยจะได้รับการพิจารณาการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือ ธุรกิจที่ท่านบุกเบิกเนี่ยจะได้รับความสำเร็จนะครับ จะได้รับมีคนพูดถึงมีชื่อเสียงนะครับ และก็ส่งผลต่อสินค้าของท่านที่สามารถขายได้และขายดีนะครับผม โอเค สามถ้วยขึ้นมาบอกครับในเรื่องการเงินบางทีท่านอาจจะใช้ตังค์กับการกินเยอะไปการสังสรรค์นะครับ หรือว่าการซื้อ ของเพื่อความสุขของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ลดหน่อยก็ยังดีครับ แต่ว่าถ้าท่านคิดว่าเอ้ยเอาอยู่ควบคุมได้นะครับครึ่งปีหลังก็โอเคให้รางวัลตัวเองนะครับในการซื้อตอบแทนความสุขนะครับ หรือครึ่งปีหลังเนี่ยอะไรอะไรดีขึ้นท่านอาจจะได้ใช้เงินเพื่อไปท่องเที่ยวพบปะเพื่อนฝูงของท่านนะครับ จากต่างถิ่นแดนไกลหรือบางคนไม่ได้เจอกันนานก็จะมีโอกาสได้เจอเพื่อนจากต่างถิ่นแดนไกลและอาจจะมีงานมงคลของเพื่อนบางคนด้วยนะครับ ไปร่วมงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่งานบวชหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ชาวราศีกุมซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับ เห็นไหม พอมาดูเรื่องสังคม วงสังคม หรือญาติพี่น้องเพื่อนฝูง การงานค่อนข้างจะโดดเด่น ท่านที่รองานหรือตกงานก็จะได้รับการชักชวนจากเพื่อนสมัครเพื่อนฝูงสมัครพรรคพวกเข้าทำงานนะครับ หรืองานที่ท่านทำเนี่ย ก็จะเกิดความสนใจจากญาติพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายหรือเพื่อนฝูงนะครับ ว่าเอ้ยโอ้ท่านเป็นคนที่ทำงานเก่งท่านเป็นคนที่ทำงานดี แล้วก็จะได้รับการสนับสนุนการผลักดันเต็มที่นะครับ หรือท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวก็ค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องของสินค้าหรือสิ่งที่ท่านทำอยู่ได้รับการตอบรับผลตอบแทนอย่างดีจากเพื่อนฝูงนะครับ หรือจากพี่น้องวงสังคม ซึ่งโดยรวมแล้ว ถ้าท่านจะลงทุนลงหุ้นกับเพื่อนก็ทำได้นะครับ หรือจะเปิดอะไรร่วมกันธุรกิจร่วมกัน ก็เป็นในทิศทางที่ดีภาพรวมที่ดีนะครับผม อืมพอมาดูเรื่องที่บ้านบ้างนะครับเป็นไพ่ของเด็กถือเหรียญนะครับบางท่านนะครับญาติพี่น้องท่านอาจจะมีลูกมีหลานหรือเพิ่งคลอดบุตรคลอดลูกคลอดหลานหรือตัวท่านเองนะครับชาวราศีกุมอาจมีเกณฑ์เสียเงินให้ลูกหลานบุตรนะครับเพื่อสนับสนุนเรื่องการเรียนสนับสนุนอะไรก็แล้วแต่นะครับเกณฑ์เกี่ยวกับลูกหลานนะครับหรือไม่งั้นท่าน ขายอะไรเล็กๆอยู่ที่บ้านหรืออยู่หน้าบ้านเนี่ยค่อนข้างจะได้สตังค์ เป็นที่น่าพอใจได้เงินมานิดๆหน่อยๆเป็นค่าข้าวค่าขนมค่าอะไรไปซึ่งอันนั้นก็ถือว่าดีนะครับหรือบางท่านก็มีเกณฑ์เสียเงินกับสัตว์เลี้ยงค่าอาหารหนึ่งที่ต้องเสียประจำสองอาจจะค่ารักษาพยาบาลหรือตัดขนตัดอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ใช่เรื่องหนักหนามากนะครับถามสุขภาพของคนที่บ้านดีไหมโอเคครับถือว่าดีนะครับผม พอมาดูใบนี้นะครับ The Lover นะครับ คนโสดนะครับชาวราศีกุมในครึ่งปีหลังเนี่ยการเริ่มต้นใหม่ๆหรือคนที่จะเข้ามาเนี่ยเรียกว่าพอเมื่อการงานท่านดีแล้วคนก็เริ่มรู้จักหรือว่าสังคมท่านดีก็จะมีคนดีๆเข้ามาแต่ว่า ในที่นี้ยังเรียกว่าตกลงปลงใจไม่ค่อยจะได้หรือว่ายังไม่ชัวร์อาจจะต้องอยู่ในสถานการณ์การคุยไปก่อนนะครับ The Lover ขึ้นมาอย่างนี้นะครับสำหรับคนโสดนะครับ สำหรับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาเป็นน่าจะเป็นคนที่ท่านเนี่ยมีเสน่ห์ต่อเขาสำหรับเขานะครับ เรียกว่าถูกตาต้องใจกันนะประมาณนี้นะมีเคมีที่ดีต่อกันแต่ว่ามันยัง ไม่ชัวร์ว่าจะใช่หรือชัวร์มั่วหรือไม่อะไรประมาณนี้นะ ขึ้นมาสอดคล้องกับ The Lover เลยครับไพ่อรินะครับท่านเองก็ยังแบบในเรื่องความรักก็ยังไม่ถูกใจยังไม่มีใครที่ได้คะแนนเต็มร้อยจากตัวท่านชาวราศีกุมในครึ่งปีหลังเนี่ยก็อาจจะสับสนนะครับก็อาจจะงงๆก็อาจจะรู้สึกไม่ถูกใจนะครับเพราะว่าท่านคนที่ท่านชอบเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีท่าทีสนใจตัวท่านเองเลยนะสำหรับชาวราศีกุมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกลับกันว่า ไอ้ที่รักอ่ะ เขาไม่ได้ชอบไอ้ที่ชอบเนี่ยก็ไม่ได้รักสักเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับสับสนกันไปนะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับหรือปัญหาคาราคาซังระหว่างคู่ก็จะเคลียร์กันได้นะ The Death ขึ้นมาไม่อย่าเพิ่งตกใจนะครับ The Death ขึ้นมาอย่างนี้หมายถึงว่าท่านจะสามารถเคลียร์กันลงตัวสำหรับคู่นะครับสำหรับคู่รักนะครับหรือสำหรับ คู่สัญญาอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือถ้ามันอยู่ในทิศทางที่ไม่ค่อยไหวเนี่ย ก็ถึงขั้นต้องจบกันไปหรือว่าจบเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีกว่าสำหรับ ท่านชาวราศีกุมนะครับเพราะฉะนั้น สบายใจได้นะครับไม่ได้หนักหนาอะไรหรือต้องระวังนะครับใครที่มีแฟนอยู่ก็ระวังสุขภาพนะครับของแฟนตัวท่านเองอาจจะมีเกณฑ์ล้มหมอนนอนเสือได้เพราะฉะนั้นต้องดูแลกันให้ดีนะครับพอมาถึงมรณะนะครับอย่างที่ผมบอกว่าคนโสดอ่ะ คู่ของคุณอาจจะไม่ใช่คนใกล้ก็คือคนไกลนี่แหละอาจจะเป็นคนไกลอาจจะเป็นคนทางไกลหรือเพื่อนที่อยู่ทางไกล หรือคนที่ไม่ได้พบกันนานแล้วนะครับพอกลับมาคุยกันมันก็ spark กันนะครับหรือท่านเองมีเกณฑ์จะต้องเดินทางไปร่วมงานมงคลงานแต่งงานอะไรของเพื่อนท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือไกลออกไปจากที่ท่านอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับจะได้อาจจะได้พบเจอคู่เป็นคนทางไกลนะครับเพราะฉะนั้นดีมากครับ พอมาดูไพ่สุภะเองนะครับก็เกิดการลงทุนอะไรขึ้นท่านคิดจะลงทุนกับผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งทำได้นะเพราะไพ่มันสอดคล้องกับ ภพศาสตร์ชะนะครับ เกิดการลงทุนลงทุนกันซึ่งนำมาสู่ทิศทางที่ดีนะในเรื่องของการเงิน นะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ แต่ว่ามันมีข้อ จำกัดอย่างนี้ต้องบอกนี้ก่อนนะครับ ควรจะใช้เงินเท่าที่จำเป็นในการลงทุนไม่ใช่ว่าเอะอะทุ่มเงินทุ่มเงินไปอย่างเดียวนะครับ ใบนี้นะครับสำหรับคนที่ลังเลตัดสินใจจะลงทุนถือเงินไว้ ทำเลยครับ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะครับ ส่วนเรื่องการงานส่วนตัวโหดีมากเลยครับ การงานที่ต้องติดต่อประสานงานกับคนไกลคนต่างประเทศหรืองานที่ท่านทำอยู่ สองสาม จ็อบเนี่ย เป็นผลที่ดีนะครับ เป็นผลสำเร็จนะครับ บางคนก็รอโอกาสเรื่องงานอยู่ก็จะได้รับการตอบรับที่ดี การรับเข้าทำงานนะครับ ผมบางคนอยากได้คือได้งานที่ต้องการแหละว่างั้นเถอะได้งานตามที่ท่านต้องการได้งานตามที่ท่าน คาดหวังไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นนี่แหละเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแฮปปี้สำหรับชาวราศีกุมในครึ่งปีหลังนะครับ แล้วไม่ฉะนั้น เห็นไหมคำ The Lover กับ The Star ขึ้นมานะครับเสน่ห์โดดเด่นออร่าโดดเด่นสำหรับท่านเอง ค่อนข้างจะ ถูกต้องถูกใจนะครับ ก็จะมีคนเข้ามาหาเยอะท่านจะมีชื่อเสียงมีออร่าใครๆก็เข้ามารุมล้อมในงานที่ท่านทำและในตัวท่านเองนะครับ ผมจะมีชื่อเสียงในวงการนั้นๆที่ท่านอยู่ท่านประจำอยู่เพราะฉะนั้นเหมาะมากนะครับ ใครที่เป็นยูทูบเบอร์ใครที่เป็น ศิลปินนักร้องนักแสดงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีเกณฑ์ว่าโดดเด่นขึ้นมีออร่าขึ้นนะสำหรับชาวราศีกุมในครึ่งปีหลังนี้นะครับ ดูคนเทหม้อน้ำเลยเนาะ ค่อนข้างจะเฉิดฉายนะครับ โดดเด่น The Devil ขึ้นมาเตือนในภพวินาศครับ ระวังเรื่อง ความหงุดหงิดความคิดมากนะครับ หรือระวังอารมณ์ที่ไม่สมประกอบจะทำให้ท่านพังได้ทำให้ท่านเสียใจได้ เพราะฉะนั้น ความขี้เกียจด้วยส่วนหนึ่งครับ The Devil ขึ้นมาอย่าขี้เกียจอย่ายึดติดยึดโยงตัวเองกับเรื่องเก่าๆนะครับ เพราะว่าท่านกำลังจะไปได้ดีแล้วในครึ่งปีหลังงานของท่านจะกำลังจะลงตัวแล้วในครึ่งปีหลัง อย่าให้ความขี้เกียจหรือความ หงุดหงิดมาขจัดอารมณ์ในการทำงานของท่านได้สำหรับชาวราศีกุมแล้ว ครึ่งปีหลังจะเป็นครึ่งปีที่ท่านรอคอยซึ่งดีมากครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวราศีกุมนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมติดตามด้วยนะครับไพ่ยิบซี by หมอเจนะครับ สวัสดีครับ